ส่องแฟชั่นออกกำลังกายดาราสาวชื่อดังแต่งยังไงให้โลกจำ โลดแล่นในวงการบันเทิงมาหลายปีสำหรับนักร้องสาวชื่อดังโฟสกลรัตน์วรอุไรเราจะเห็นผลงานของเธอมากมาย และจะเห็นว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่สวยไร้ที่ติมานานมากแล้ว แม้ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วก็ยังหน้าหุ่นดีผิวพรรณผ่องใสเหมือนเดิมเหมือนสาววัย ยี่สิบ เลยทีเดียว วันนี้เราจะพาไปส่องหุ่นสวยๆของสาวโฟกันค่ะที่ทุกวันนี้ต้องยกให้เธอเป็นคนมีวินัยมากๆในการเข้ายิมออกกำลังกายแบบพิลาทิส พิลาทิส ฟิตหุ่นจนมีกล้ามท้องสวยๆ เอส เป็นหุ่นที่สาวหลายคนใฝ่ฝันแถมแฟชั่นไปออกกำลังกายแต่ละวันนั้นก็โดดเด่นจนหลายคนขอพิกัดชุดเสื้อผ้ากระเป๋าและแก้วน้ำเลยทีเดียว